ความเดิมตอนที่แล้ว ความอยากรู้อยากเห็นของสองสาวเนปจูนและน้ำพั้นซ์ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้น ต่อเนื่องมาจนถึงในตอนนี้ และในตอนนี้ สาวน้อยน่ารักทับทิมยังไม่หมดความพยายามที่จะกลับมาขอคืนดีกับทอย ชายหนุ่มผู้เป็นคนรักเก่า และการกลับมาของทับทิมในครั้งนี้ นั้นก็ดันมาสะกิดต่อมอยากรู้อยากเห็นของสองสาวขึ้น ความสนุกสนานจะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้ในชุลมุนหอจี๊ดซีดจิตแตก
ทอย เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอ
เราว่าอย่าดีกว่า เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย ดีแล้ว
เอาไงกันต่อดีพวกเรา
เดียนว่านะ เข้าไปถามมันเลย
จะดีเหรอแก เดี๋ยวก็ไก่ตื่นกันหมดหรอก
เข้าไปเลยเชื่อฉัน ฉันทำเองเลยเดี๋ยว ทับทิม
อ้าวทุกคนสวัสดี
อ้าวดีนั่งแต่ว่า
มากันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ได้หมายฟังนะ ไม่ได้มีพิรุธด้วยมีพิรุธไหมมีพิรุธหรอ
เฮ้ยใช่ไม่มีพิรุธอะไรเลย
มีพิรุธหรือเปล่า ฉันไม่มีฉันไม่ได้มาแอบดูใครเธอทำอะไรกันฉันไม่รู้
คนกรุงเทพแบบบ้านๆไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธเลย ไม่มี
เด็กเป๊ะ
Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร
นั่งก่อนสิ
นั่งสิ ทับทิมฉันอยากรู้จังเลยเธอขึ้นหอชายได้ยังไงหรอ
เออฉันก็ขอเขาขึ้นมา
หนึ่งต่อแหละ ฉันรู้ฉันเห็น
เนปจูนใจเย็นๆโอ้ขวัญเนื้อขวัญมาไม่ร้องนะ อย่าเลยอย่าเครียดไม่เป็นไรเลย
หนังนี้แหละ
โอ้
ผิดบทปะอีเนปจูน
อ้าวไม่ใช่เหรอผิดบทโอ้
เอาใหม่เอาเริ่มเอาเริ่ม3 2เริ่ม
หนึ่งตอแหละ
คุณพระ
นางสับปรับ
ผิด
นางงูพิษ อีนางแมงสาบไรนอ
อี
อีปลวกอีเห็ดอีเห็ดสดอีเห็ดแช่ตู้เย็นอีเห็ดแช่ช่องฟีด
จบเลยค่ะจบ
อ่ะอย่าเยอะสิเดี๋ยวกูขาด
เดี๋ยว
ทำไมต้องว่าฉันอย่างนั้นด้วยอะ
อีมีน้ำตา
อีมีน้ำตา
อีดำ
อีดำ
ไม่สวย
อีไม่สวย
อีมอริสเค
อีมอริสเค
อีหัวทอง
อีหัวทองเอ๊ะด่าใครวะ
ด่ามึงอะไร
เอ้า ด่ากู
เออลืมไปโทษโทษเรียกกันด่าต่อกัน อีสารพัดพิษ
อีฉลาด
เฮ้ยมีอะไร พอได้แล้ว คุยดีๆก็ได้
ไหนดูบัตรประชาชนเธอหน่อยสิ นางทับทิม ไหนบัตรไหน
ฉันไม่ได้เอาอะไรมาเลย
เธอนี่นะ สงสัยคงจะกินสตรอเบอรี่โครงการหลวงมามากเลยสิ
มาค้นตัวฉันเลย คนอะไรเนี่ย
นี่ไงไฟฉายนี่ไฟฉาย
ไม่ใช่
มีรุธนะ พี่จูนมันไม่มี
ฉันว่า มันต้องเป็นพม่าแน่
อีคามา
อีพม่า
อีคามา
ไม่ใช่
นี่
ฉันไม่ได้พม่า
แป้งสีเหลือง แป้งสีเหลืองนี่นี่
ร้านถ่ายเอกสารแก
ไปดูเลยไปบัตรฉันอยู่ตรงโน้น ไม่ใช่
อะไรมาอะไร
มันอะไร
ไม่มี
ฉันรู้แล้วแหละ บัตรประชาชนมันสิ
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ยังไม่ได้มากินสตรอเบอรี่สงสัยจะหมดไล่หมดโครงการแล้วสิ
เสียงสั่นนะเสียงสั่นนะ
ไงเห็นไหมเสียงสูงเสียงสูง
เฮ้ยแรงไปเปล่าเบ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 า
เนปจูนไปเอาหลักฐานมาสิฉันจะบล็อกมันเอง ความจริงได้เปิดเผยตัวละเอียดค่ะ น้องขา เธอเห็นอะไรไหม ก็เหมือนลูกไก่กำมือไง
เธอกินสตอมาใช่ไหม
นิดนึงสตรอเบอรี่เหมือนเธอไง
แต่สตอฉันอะมันหอมนะอันเนี้ย ขี้อะ
แก คุณจะไม่ได้
เอาอะไรมา
หยุดเลยนะ
หยุด นอหนูสระอายอยักษ์อ่านว่าอะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
อ่านว่านายดิ
เป็นไงล่ะ นายกมลภพทองนาค เป็นไงล่ะ ดูหลักฐานปกปิดได้เนียนชนะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย ทับทิม
ก็ ทับทิมก็
เนปจูนเอาน้ำมา สาดล้างหอเลยค่ะ
น้ำ
ไป ออกไปนี้นะ
ไปเลย
เดี๋ยวกลับมาหอนี่อีกไปไม่ใช่ต้อนรับแก นางแมงป่องสารพัดพิษ ยิง
เอ้าลืมรถ ไว้ฉันจะกลับมาแก้แค้นเธอใหม่ ไม่เอาแล้ว
เป็นไงล่ะเต็มเต็มกินเหลือง เต็ม
ไอ้เหี้ย กูยัง ไม่มีอะไรกับเขาเลยเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เหลืองกันทั้งแผ่นดิน